เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมได้ด้วยการพลิกไอเดียความคิดจากการทำสื่อทั่วไปเนี่ยแต่ว่าเพิ่มต่อยอดให้มันมีคุณค่ามากขึ้นนะนั่นคือนิยามของนวัตกรรมสื่อนะทั้งหมดทั้งปวงเพื่อให้เกิด ผลกระทบที่ดีต่อสังคมนะหรือว่า social impact นะเพราะฉะนั้น งานนี้ก็เชื่อได้ว่าจะเป็นงานที่เราได้ตัวอย่างที่ดีนะครับว่านี่แหละคือตัวอย่างของนวัตกรรมสื่อที่เราอยากจะเห็น แล้วต่อไปเราก็จะ โปรโมทแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจให้คนพยายามทำสื่อให้ดีมากขึ้น
ในส่วนตรงนี้เนี่ยกว่าจะคัดเลือกเข้ามาได้เนี่ยเราก็ต้องดูแล้วว่าสื่อนั้นทั้งปลอดภัยและทั้งมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย 12 ท่านที่ได้รางวัลไปในวันนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านบุคคลนะคะสมัครเล่นหรืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคล ขนาดใหญ่กลางเล็กก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่จะได้ทางด้านไหน จะเป็นสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมหรือศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็น่าจะเป็นแรงใจนะคะที่ท่านจะได้มีกำลังใจว่ามี คนอื่นนะคะได้เห็นคนอื่นนี่ก็คือเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลย ได้เห็นความดีความมีคุณค่าของงานของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ท่านก็จะได้นำ กำลังใจตรงนี้นะคะไปผลิตสื่ออื่นๆเพื่อสังคมต่อไป
TMF Media Innovation Award 2021 เวทีรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ และประกวดผลงานนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่มีวัตถุประสงค์ เน้นให้ความสำคัญด้านการใช้สื่อ ในการปลูกฝังค่านิยม และจิตสำนึกที่ดีให้กับสังคม อีกหนึ่งยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เพื่อสนับสนุนการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อันจะสร้างภูมิคุ้มกัน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของสังคม ภายใต้แนวคิด Creativity Sustainability Future ผ่านนวัตกรรมสื่อ 4 ด้านคือ นวัตกรรมสื่อเพื่อสังคม นวัตกรรมสื่อเพื่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมสื่อเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ นวัตกรรมสื่อเพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม โดยได้จัดแถลงข่าวเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา พร้อมกับเปิดรับสมัครผลงานตั้งแต่ประเภทบุคคล ทั้งมือสมัครเล่น และมืออาชีพ ตลอดจนสถาบันองค์กรภาครัฐ และเอกชน จากผลงานที่ส่งเข้าประกวดกว่า 62 ผลงาน ผ่านสายตาคณะกรรมการในการคัดเลือก เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะ จนได้ที่สุดของแต่ละสาขาออกสู่สายตาประชาชน
เรื่องการทำงานสื่อแล้วก็ชุบชูใจตัวเองเนี่ยเหล่านี้มันถือว่าเป็นคุณค่าที่มันมีความสำคัญเหมือนกัน แล้วก็มีความจำเป็นด้วยนะครับ
พอมันมีประชากรเพิ่มขึ้นเนี่ยปริมาณขยะมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็เลยคิดว่าเราต้องการที่จะจัดการปัญหาขยะที่เกิดขึ้นนะคะ
จังหวัดเลยขอใช้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขเรื่องครอบครัว
การให้ความรู้เท่าทันเป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่เราจะทำโครงการให้สำเร็จได้ แต่ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เราพยายามจะนำมาแก้ปัญหา มันก็กลายเป็นการเปิดโอกาสใหม่ ที่ทำให้เราไปเจอคนเหล่านั้นนะครับ
เราพยายามเชิญชวนให้เด็กนักเรียนทุกคนในประเทศ เห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักตื่นรู้ และช่วยพวกเขา
ก็ได้รับ ผลตอบรับที่จากผู้ปกครอง ว่าจริงๆแล้วเรามองข้ามลูกไปนะเดี๋ยวลองไปคุยกับลูกดูขอบคุณที่ทำให้เตือนสติ ขอบคุณที่ทำให้เขาเห็นค่าของลูกมากขึ้น
เพราะสื่อมีพลังมากกว่าที่คุณรับรู้ และไปได้ไกลกว่าที่คุณเห็น ถึงแม้ว่าพลังที่แท้จริงของการเคลื่อนไหวทางสังคม จะอยู่ที่จำนวนของผู้เข้าร่วม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า สื่อยังคงสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมเสมอมา และเราคณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พร้อมขับเคลื่อน สร้างสื่อสร้างสรรค์ เปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นกว่าเดิม